สวัสดีค่ะ จาก kwanhonda ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเตรียมรถส่งมอบกันนะคะสำหรับคันที่ขวัญจะส่งมอบวันนี้ก็คือ Honda HRV ค่ะ เป็น eHEV รุ่น EL สีดำคริสตัลมุกนะคะ ราคาสีดำราคาจำหน่ายสุทธิอยู่ที่ 1,087,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะนำส่งให้ลูกค้าที่บ้านนะ แต่ว่าเดี๋ยวขวัญขออนุญาตเช็คความเรียบร้อยของตัวรถนะคะ ก่อนที่จะทำการส่งมอบค่ะ ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของรถคันนี้นะคะ ขออนุญาตน้องฟ้านะ เดี๋ยวพี่ขวัญรีวิว ตรวจเช็คความเรียบร้อยรอบคันนะคะ ว่าชุดแต่งที่ขวัญเพิ่มเติมให้ แต่งให้ครบหรือไม่นะคะ คันนี้จะเป็นไฮบริดนะคะรถ Honda HRV ตอนนี้จะเป็นไฮบริดนะคะ ทั้ง 3 รุ่น 3 รุ่นมีรุ่น EEL แล้วก็ RS นะคะ จะทำงานระหว่างน้ำมันและก็ในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานควบคู่กันนะคะ ถ้าสังเกตตัว EL ลายล้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทั้ง 3 รุ่นลายล้อจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าลูกค้าสังเกตภายนอกสามารถดูที่ลายได้ว่า ตอนนี้นะคะ เป็นรุ่นไหน ส่วนคันนี้จะเป็น EL ค่ะ EL ล้อจะเป็นสีดำแบบนี้นะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกตรงนี้ค่ะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกตรงนี้ก็คือเป็นสเปคของเขามาเลยติดตั้งมาจากโรงงานนะ แล้วก็สตาร์ทรถอยู่นะคะ ตอนนี้แต่ว่าเงียบมากๆเลยค่ะ ที่ขวัญติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ สังเกตจะด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังให้ด้วย ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นชุดตกแต่งด้านข้างประตูนะ เป็นของโมดูโลแท้นะคะ ของแท้ทั้งคันเลย เป็นอุปกรณ์เสริมนะ ไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงาน ส่วนสเกิร์ตหน้าและสเกิร์ตหลังนะคะ ตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมให้ค่ะ คิ้วกันศาสตร์นะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติม กันรอยมือจับตรงนี้นะคะ ตรงมือจับติดตั้งเพิ่มเติมค่ะสำหรับ HRV เขาจะมี Honda Lane Watch นะ ตรงนี้ อยู่บริเวณด้านข้าง ด้านซ้ายนะ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย หรือว่าเปิดที่ก้านสวิตช์นะ จะมีภาพมุมอับสายตาโชว์ที่หน้าจอด้านหน้าให้เราด้วย มีเฉพาะด้านซ้ายนะคะ ในส่วนน้ำมันรองรับได้ถึง E20 นะคะ แต่ขวัญแนะนำว่าลูกค้าสามารถเติมแก๊สโซฮอล์9195 ได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ ชุดอุปกรณ์ที่ให้ครบนะคะ แล้วก็มีติดเซ็นเซอร์ให้ด้วยค่ะ ด้านหลังให้ 2 จุดค่ะ เปิดด้านหลังแบบไฟฟ้านะ เปิดไฟฟ้าแบบนี้จะอยู่ในรุ่น EL แล้วก็รุ่น RS นะคะ ส่วนด้านหลังก็เตรียมของแถมให้ลูกค้า เต็มท้ายรถเลยค่ะ ทั้งกระเป๋าเดินทางมีตุ๊กตา ถังขยะหุ้มเบลมั่นบังแดดสายลากสายพ่วงนะคะ ทุกอย่างครบเลย เดี๋ยวขวัญจะปิดด้วย hands free ให้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขวัญขออนุญาตใช้เท้านะ ยื่นเข้าไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหมแล้วก็ถอยห่างจากตัวรถนะคะ เขาก็จะปิดให้แบบนี้เลย ตรงนี้จะมีในรุ่น EL แล้วก็รุ่น RS นะคะ เปิดเหมือนกันค่ะ เพียงแค่ยื่นเท้าเข้าไปนะคะ แล้วถอยออกมาแบบนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะดูภายในกันเพิ่มเติมนะคะ ขวัญจะไม่ได้รีวิวละเอียดนะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของการเช็คอุปกรณ์ตกแต่งของลูกค้านะคะ คิ้วบันไดคันนี้จะเป็นแบบ LED ค่ะ แต่ว่าด้านหลังจะเป็นสแตนเลสนะ LED จะเป็นคู่หน้าค่ะ เบาะหลังสามารถพับได้เรียบนะคะ เป็นเบาะหนังภายในสีดำค่ะ ด้านหลังมีแอร์ตอนหลัง มีช่อง Type C ให้นะคะ2ช่อง เป็นพรมนะคะ รุ่นนี้จะเป็นพรมปูพื้นแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านล่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างที่เท้าจะเป็นสีขาว ติดให้ทั้งสองข้าง แล้วก็มีแป้นเท้าแบบสปอร์ตค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่ต่างกับรุ่น E นะ รุ่น E จะไม่มีจุดนี้นะคะ ก็คือตัวชาร์จนะคะ ชาร์จมือถือ ตัว Wireless Charge นะคะ จะอยู่ตรงนี้ Wireless Charger นะคะ มีหน้าจอจะมีทุกรุ่นนะ เป็นระบบ Air Auto ค่ะ เข้าตำแหน่งเกียร์ R ถอยหลัง ภาพด้านหลังโชว์ตรงนี้นะคะ รวมถึงตัว Honda Lane Watch ที่ขวัญให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ อยู่ตรงกระจกมองข้างด้านซ้าย ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ภาพด้านข้างก็จะโชว์ที่จอนี้เหมือนกันค่ะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกล้องหน้ารถแบบนี้ค่ะ ตอนนี้บันทึกภาพอยู่นะคะ บันทึกภาพวิดีโอทั้งภาพและเสียง สตาร์ทรถนะคะแต่ว่าตอนนี้จะเป็นในส่วนการทำงานของไฟฟ้าก็จะเงียบนะคะ การชาร์จไฟฟ้าทุกครั้งที่เราผ่อนคันเร่ง หรือว่าเราเหยียบเบรกนะคะ ตรงนี้ระบบไฟฟ้าเขาจะชาร์จเข้าแบตเตอรี่เองอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า ข้อดีของระบบไฮบริดนะคะ เป็นไฟฟ้า คือเราไม่ต้องไปต่อชาร์จแบบเหมือนไฟฟ้า 100% ค่ะ การปิดฝากระโปรงด้านท้าย กดจากตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดินทางใกล้ไกลก็อุ่นใจนะคะ ถ้าเป็นรถไฮบริดค่ะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ด้านหน้า คิ้วบันไดนะคะ แป้นเท้าอย่างที่ขวัญแจ้งไปนะคะ เป็นสีขาวนะ ไฟส่อง ก็เป็นสีขาว มันจะเป็นสีเดียวกันหมดเลย กระจกมองข้างอะไรพวกนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วค่ะ รถทุกวันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฟฟ้าหมดอยู่แล้วเนาะ มีระบบความปลอดภัย สูงสุดของระบบ Honda Sensing นะคะ มีติดตั้งมาให้เลยค่ะ การควบคุมก็สามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยเลย เปิดปิดระบบนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้มีครบค่ะ ส่วนคลิปการใช้งานเรามีแยกให้อยู่แล้วนะ ขวัญจะไม่ได้ลงลึกถึงการใช้งานนะคะ แต่ขออนุญาตแค่รีวิวความเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณน้องฟ้านะคะ ที่ไว้วางใจให้พี่ขวัญได้ดูแล เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปส่งให้ถึงบ้านนะคะ พี่ไปด้วยนะ พี่ไปกับรถสไลด์ด้วยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ